สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมจะพามาดูเหรียญตัวนึงนะครับผม OMG ปกติผมไม่สนใจหรอกนะครับ แต่เพียงแค่ว่าวันนี้ลองดูนะครับเพื่อนๆลองดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ OMG นะครับ นะครับก็สวยงามมากเพื่อนๆนะก็คือกราฟเดือนนะครับ ก็จะลงมาโซนนี้นะครับ ก็คิดว่าจะอยู่ในโซนของแนวรับ นะครับเพื่อนๆ ก็ เป็นเทรนแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยแนวนี้เลยนะครับ ก็อาจจะลงตรงนี้อีกครั้งก็ตวัดขึ้นไปหรือว่าต้องเบรกลงมาข้างล่างนะครับ ตอนนี้อยู่ที่แปดบาทหกนะครับ อย่าหลุดเจ็ดบาทก็แล้วกันนะครับผมอย่าดอลลาร์นะครับเป็นดอลลาร์ผมพูดผิดนะครับ ก็ตาม frame day นะครับก็สวยงามนะเพื่อนๆนะตาม frame day ก็จะอยู่แบบนี้นะครับ ก็สันนิษฐานไว้ว่าขึ้นกลับนะครับเพื่อนๆเนี่ยแนวนี้คนไหนที่ติดดอยตรงนี้อาจจะต้องซื้อสะสมเพิ่มสักหน่อยเพื่อถัวลงมาตรงนี้ถ้ารู้ว่าไม่ดีก็ขายทิ้งนะครับ แต่ไปต่อได้นะครับเพื่อนๆก็กลับไปยี่สิบดอลนะครับ ตอนนี้แปด แปดดอลถ้าแปดบวกแปดต้องไปสิบหก สิบหกนะครับ นั่นหมายความว่าลงมาเกินเกินมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราเรากำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ถ้าเกิดเราซื้อที่แปดดอลกลับไปที่สิบหกดอลนะครับผม สิบหก แปด หก แปด สิบหก ถูกต้องครับ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นะครับ ประมาณสัก ร้อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณ ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพื่อนๆนะครับ แต่คนไหนที่ซื้อที่ อ่า ยี่สิบ ดอลนะครับ ยี่สิบ ดอลนะครับ ลงมาเหลือแปดนะครับ ถ้าเกิดสิบก็ขาดทุน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะครับ ประมาณนี้นะครับผมก็ลุ้นกันต่อไปนะครับ ตัวนี้เป็นเหรียญ OMG แต่ผมคิดว่าไปได้นะครับเพื่อน คิดว่าไปได้นะครับ เดี๋ยวนะแป๊บนึงดูตัวนี้ก่อนนะครับ กาล่าเป็นยังไง ผมคิดว่า OMG นี่ไปได้นะครับเพื่อนๆ ไปต่อได้นะครับ โอเค ตามเป็นเวสี่ก็อยู่ในเทรนนี้กับเทรนแล้วนะครับเพื่อนๆนะ โอเคนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ น่าจะเป็นแบบนี้มากกว่านะครับ นะครับ น่าจะเบรกขึ้น มากกว่าที่จะเลือกลงนะครับ แต่ตรงนี้ก็เสี่ยงเหมือนกันนะครับ แต่ผมยังมองว่าไปต่อนะครับเพื่อนๆนะ โอเคนะครับ ไปต่อนะครับ ก็น่าจะ test ไปที่เก้าดอลลาร์ได้นะครับ ยอดนี้ นะครับ ยอดนี้ ถ้าดูตาม frame ของหนึ่งชั่วโมงนะครับ ขึ้นต่อแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ตัดขึ้นไป นะครับ ก็ เก้าสามหนึ่ง ดอลลาร์นะครับ ไปได้นะครับ เก้าสามหนึ่ง ดอลลาร์ โอเค นะครับ เก้าสามหนึ่ง ดอลลาร์ time frame day เนี่ยสวยงามมากนะครับ ก็คิดว่าลง overbought มาแล้วก็คือขายมากเกินไปแล้วก็พร้อมที่จะขึ้นนะครับ ก็พร้อมที่จะตรงนี้ตวัดขึ้น นะครับ อืมนี่คือกราฟของ OMG นะครับ ผมมองขึ้นนะครับเพื่อนๆนะครับสิบดอลอย่างน้อยได้เห็นนะครับ โอเค คลิปนี้ไม่ได้ชี้นำราคานะ เป็นการคาดเดาส่วนตัวนะครับ ก็ไปกรองข้อมูลกันเอาเองนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ